คุณอุไรเตส่งมาหนึ่งพันดวงขอบคุณครับผม <coughs> เพราะ Star Party ขึ้นแล้วด้วย ชอบรองเท้ามันนะ มันเดินแล้วมันมีเสียง ที่กรุงเทพฝนตกนิดหน่อยนะวันนี้ โอ้ยใจก่อน เออเรียกหม่ามี๊เรียกหม่ามี อุ๊บ ใครมาแตะพ่อเนี่ย สงสัยวันนี้จะไลฟ์เร็วไปคนเข้ามาดูสองพันคนเอง
เหรออ๋อไม่ใช่หกโมง
เออ
โถสวยไม่กล้าลง <laughs> เธอจะปีนลง เออ
หม่ามี
อัญญา
ขอบคุณคุณอุไรเตนะส่งอีกห้าร้อยดวงโห ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะคะถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ เดี๋ยวเวลาส่งอีกสองนาทีนิดๆ ไอวาหนูเดินรอบรถเลยนะคะวันนี้ <laughs> โอ้วันนี้น่าพาไปเดินเล่นบ้านเธอเนอะ เวลาโอเค แล้วก็วันนี้ไม่ค่อยมีฝุ่นด้วย
แต่ตอนแรกทำท่าเหมือนฝนจะตก
เออ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วยวันนี้
ที่เขาเล่นเป็นแล้วเหรออันนี้น่ะ
<coughs> วันนี้ที่ออกมาเดินเล่นหน้าบ้านเพราะอะไรรู้ป่ะป้าปุ๊กไม่มา เพราะป้าปุ๊กไม่มามันก็จะมีที่ งั้นส่วนใหญ่ก็เป็นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ไม่ได้แล้วสิรองเท้ายาว
ขอบคุณคุณ I am กุ๊กกิ๊กนะคะส่งมาให้เราห้าสิบดวง <coughs> เกือบได้แล้ว Star Party อีกนิดนึง ป้าอุ๊ส่งมาบอกว่าที่โตเกียวครึ้มเบาๆค่ะ ให้ดูฟ้า ฟ้ากรุงเทพ